กาแฟครับดร
อ่ะขอบใจ
ด็อกเตอร์
อ่ะ ท่านฤาษี
คนของเรารายงานว่า กลุ่มของด็อกเตอร์ฟอร์ด ได้มรกตสีฟ้าบนมงกุฎเทวีกลับคืนมาแล้ว
ฉันรู้ละ
แล้วจะยังไง
บอย สั่งให้คนของเรา สะกดรอยตามไป ถ้าผู้หญิงที่ชื่อม่านทองแยกตัวออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ จัดการได้เลยนะ
ได้ครับดร เดี๋ยวผมไปสั่งพวกมันเอง
ถ้าเราได้มรกตสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองอยู่ด้วยกัน พลังของมัน น่าจะดึงดูดพลังมรกตสีแดงมาไม่ยาก
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ
นายครับ นายได้ยินเสียงอะไรเหมือนผมไหม ผมว่าผมไม่ได้หูฝาดไปนะครับ
หุบปากเอ็งไม่รู้หรือไงว่าห้ามทัก
ข้ารู้สึก เหมือนมีใครคอยแอบมองอยู่
รวมตัวกันไว้อย่าแยกตัวไม่งั้นเราเสร็จมันแน่
โทษเป็นใคร
รีบเข้ามาอยู่ในสายสิญจน์นี้เร็ว คืนนี้ พวกเองอย่าได้ออกจากสายสิญจน์นี้เป็นอันขาด